เอาละครับสำหรับเซตแรกนะครับคือถ้าให้มาพูดโดยภาพรวมเนี่ยต้องบอกว่าวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยในเซตแรกเนี่ยทำได้ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะครับในการที่เอาชนะอียิปต์ไปได้ก่อนนะครับในคะแนน ยี่สิบห้าต่อสิบห้า ก็ถือว่าขาดลอยนะทุกคนนะขาดลอยและถ้าดูแต้มรายบุคคลเนี่ยนะครับต้องบอกว่าทางด้านของบุ๋มบิ๋มนะฮะชัชชุออนโมกศรีเนี่ยห้าคะแนนนะแต่ว่าเดี๋ยวต้องรออัปเดตพออีกทีหนึ่งเนี่ยอาจจะเพิ่มเติมมากกว่านี้นะครับแล้วก็ไก่วิมลรัตน์สามนะครับคือทุกคนเนี่ยขึ้นไปมีแต้มหมดนะครับสศิภาพรพิมพิชยาก๊กรัมทัดดาวนะครับคือแต่ละคนที่ขึ้นไปเนี่ยต้องยอมรับนะครับว่าการตบจังหวะการเข้าทำค่อนข้างมั่นอกมั่นใจทั้งหัวเสาทั้งไหลหลังสามเมตรคือทุกลูกเนี่ยผมว่าไทยเราโอเคมากๆเลยนะครับจากการ attack ไปทั้งหมดนะครับสิบสองครั้งนะครับบล็อกเราบล็อกได้สี่นะครับแล้วก็เสิร์ฟเราเสิร์ฟ ace ได้สองครั้ง error แค่สี่ผมว่าค่อนข้างใช้ได้มากๆเลยนะครับในการ error ไม่ได้เยอะอะไรนะครับขณะที่อียิปต์เนี่ยทำได้ attack สิบแต้มบล็อกหนึ่งเสิร์ฟไม่ดีเท่าไหร่นะครับแล้วก็ error ถึงเจ็ดอันนี้คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในช่วงเซตแรกนะครับแล้วก็ฟอร์มของสาวไทยตัวจริงผมว่า ทำได้ยอดเยี่ยมนะ ไม่ว่าจะการเซตก็แล้วแต่บอลแรกนี่อาจจะมีสวิงบ้างเล็กน้อยไม่ไม่ไม่น่าเกลียดนะครับ defense อาจจะหลุดบ้างเล็กน้อยก็เป็นเรื่องของปกตินะครับแต่ว่าจังหวะ ในการทำแต้มนะครับจังหวะในการตบจังหวะในการขึ้นผมว่าดีนะเออแบบตบหนักตบแรงตบจิกตบฉีกตบหลังคือมีทุกรูปแบบทำให้เห็นแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยในการจบแล้วก็ทำแต้มของเรามีประสิทธิภาพมากๆนะครับแต่ว่าจังหวะที่เราอาจจะต้องแก้ไขผมว่า receive กับ defense เนี่ยบางทีมันมันปริ้นบางทีมันจังหวะผิดพลาดเองอย่างเงี้ยมันรับมาไม่ดีอันเนี้ยมันก็เกิดขึ้นได้แต่ว่าก็เป็นสิ่งที่จะต้อง ปรับปรุงนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมว่าสร้างความมั่นใจได้เยอะเพราะสกอร์ค่อนข้างที่จะห่างนะครับแล้วก็ไม่ได้มีอะไรเสียหายในเซตแรกเพียงแต่ว่าแค่อยากให้มันแบบ perfect ดีขึ้นไปเรื่อยๆให้พร้อมกับการเจอกับไทยกับสวีเดนตอนนี้คือมันต้องมองข้ามช็อตนิดนึงคือถ้าเรามองตรงนี้ว่าอียิปต์เนี่ยเราสามารถเอาชนะได้นะครับด้วยคะแนนที่มันห่างเราก็ได้พักด้วยเดี๋ยวเราจะกลับมาเล่นกันอีกนะครับยี่สิบสอง ยี่สิบสี่และยี่สิบหกนะเราวันเว้นวันนะครับซึ่งมีเวลาพักมีเวลาชาร์จผมว่าถ้าเราชาร์จดีๆเล่นดีๆก็ชนะสวีเดนได้เหมือนกันเอาละครับสำหรับเซตที่สองนะครับต้องบอกว่าอียิปต์มาขยับเกมได้ดีขึ้นนะครับพร้อมกับสาวไทยเนี่ยเล่นได้ไม่ค่อยได้ตามมาตรฐานสักเท่าไหร่นะครับในการลงสนามในช่วงเซตที่สองเนี่ยนะครับก็ต้องยอมรับนะครับจากความผิดพลาดเองของวอลเลย์บอลสาวไทยเนี่ยทำให้ ถูกทางด้านของอียิปต์เนี่ย ตีตื้นมาเป็นหนึ่งต่อหนึ่ง สถานการณ์ไม่ง่ายแล้วนะเราเนี่ยนะครับแพ้ไป ยี่สิบสามต่อยี่สิบห้า ชนิดที่ว่าผิดพลาดกันเองเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับหกครั้งนะครับในเซตที่สองเนี่ยแล้วก็อียิปต์ก็ผิดเก้าครั้งอยู่นะเยอะมากเหมือนกันนะครับอ่ะสำหรับบทสรุปนะครับในเซตที่สามเราก็กลับมาได้นะครับเราเอาชนะไปได้ขาดลอยเลยครับ ยี่สิบห้าต่อสิบห้า เท่ากับเซตแรกนะครับต้องบอกว่าปัญหาที่เราพยายามแก้เนี่ยมันก็เริ่มจะดีขึ้นนะครับชัชชุออนครับสรุปแล้วลงมาได้เหมือนมีอาการบาดเจ็บในช่วงเซตที่สองไม่ได้เล่นแต่ว่า comeback กลับมาได้ในเซตที่สามก็สามารถที่จะเติมเต็มให้กับวอลเลย์บอลสาวไทยเอาชนะอียิปต์ไปได้ขาดลอยแล้วก็ตามมาเอ่อขึ้นนำนะครับเป็นสองต่อหนึ่งเซตซึ่งตรงนี้ผมว่ามีความสำคัญมากๆอ่ะสรุปนะครับ เราชนะไปสามต่อหนึ่งเซตนะครับเซตสุดท้ายเราเอาชนะไปยี่สิบห้าต่อสิบเอ็ดนะครับทุกคนฮะและก็ต้องบอกนะครับว่าผลงานของวอลเลย์บอลสาวไทยทำได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆนะครับในเกมวันนี้โอเคอาจจะมีสิ่งที่ถูกใจและไม่ถูกใจกันบ้างแต่สุดท้ายแล้วเซตสุดท้ายเนี่ยผมว่าเรา comeback ทำได้ดีเหมือนจะเซจะโซจะซัดอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าออกซ้ายออกขวาแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราทำได้นะครับแล้วก็เกมบล็อกค่อนข้างดีแล้วชัชชุออนเนี่ยเฮ้ยโอ้โหมียังไงก็ดีครับบุ๋มบิ๋มคือบุ๋มบิ๋มร่างท้องอะเอางี้เธอแขนเจ็บขนาดนี้ต้องต้องยอมนะครับว่ากลับมาตรงนี้ช่วยได้เยอะจริงๆนะครับสำหรับบุ๋มบิ๋มเนี่ยก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเฮ้ยอันนี้คือฟอร์มที่เราสามารถชื่นชมได้นะครับว่าเฮ้ยถึงแม้ว่าเราอาจจะไม่ได้ดีที่สุดยังไม่สมบูรณ์ที่สุดแต่ว่าอย่างน้อยๆเนี่ยก็เป็นกำลังใจให้กันว่าการแข่งขันครั้งนี้เกมหน้าสำคัญมากๆถ้าเราชนะได้เราเข้ารอบนะครับเป็นแบบโปรแกรมทองเลยนะสำหรับการเจอกับสวีเดนแล้วซึ่งตัวเลขในการลงสนามไปในเซตที่สามเนี่ยเราทำได้ดีนะสำหรับผมนะฮะก็คือเกมบล็อกโหดเสิร์ฟก็ดีทุกคนช่วยกันเล่นนะครับแล้วก็จังหวงจังหวะต่างๆเนี่ยถือว่ายอดเยี่ยมเลยสรุปนะครับจะมีก็เพียงแค่เซตที่สองเนี่ยแหละที่เราสวิงไปค่อนข้างเยอะที่เสียแต้มโดยไม่คาดคิดแล้วก็ลงมาตบไม่ตายตีไม่ตายคือวันนี้มันก็มีข้อผิดพลาดประมาณนี้นะครับแต่ว่าโดยภาพรวมแล้วเนี่ยที่เราทำได้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมแล้วนะครับลดความเครียดและเพิ่มการพักผ่อนที่เพียงพอบอกลาอาการเหน็บชาไปเลยครับใครที่ปวดข้อปวดเข่าและคอเลสเตอรอลสูงอยากที่จะดูแลสุขภาพลดความเสี่ยงเรื่องของหัวใจเบาหวานความดันวันนี้บอกได้เลยครับว่าตอบโจทย์สุดๆสุขภาพดีกับสุขไลท์นี่คือน้ำมันอะโวคาโดแท้และน้ำมันงาดำ plus กาบ้าล่ะครับจัดหนักจัดเต็มใครอยากดูแลสุขภาพแบบพักผ่อนเพียงพอตื่นมาแล้ว fresh และสามารถทำงานได้อย่างเต็มที่ตลอดทั้งวันกดที่ตะกร้าด้านล่างได้เลยนะครับ สรุปภาพรวมนะครับในเกมคู่ระหว่างเนเธอร์แลนด์กับทางด้านของสวีเดนนะครับคือเนเธอร์แลนด์เอาชนะสวีเดนไปได้แบบโคตรเดือดครับทุกคนครับเนเธอร์แลนด์ในเซตแรกเนี่ยนะเพลี่ยงพล้ำให้กับทางด้านของฮาร์กไม่ว่าจะเป็นอิสเบลฮาร์กหรือว่าแอนนาฮาร์กนะครับหรือว่าเทนฮาร์กเฮ้ยไม่ใช่เทนฮาร์กเคลิมนะครับไม่ใช่ครับอ่ะคือต้องบอกว่าเนี่ยเอาชนะไปได้ ยี่สิบเจ็ดต่อยี่สิบห้า คือโอ้โห เป็นอะไรที่แบบเฮ้ย โดดโคตรสูงตบโคตรหนักแล้วไม่ได้ตบธรรมดาครับฮาร์กเนี่ยตบจิกตบกดตบแบบ ตบแบบให้อีกทีมไร้อนาคตว่างั้นเถอะถ้าคุณ defense ไม่ดีถ้าคุณแบบไม่แข็งแกร่งพอถ้าคุณไม่ใช่ซูเปอร์ฮีโร่เนี่ยนะบอกเลยครับว่ามีท้อนะครับมีท้อเลยนะฮะเพราะว่าการเล่นของสวีเดนเนี่ยค่อนข้างสุดยอดจริงๆนะในช่วงเซตแรกเนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ผมยังตกใจเลยบอกว่าอ่ะ มีอะไรเชียร์กันให้เต็มที่นะวันนี้นะเออคุณชาญวุฒิบอกดูทางทีวีนะครับเออก็ต้องบอกว่าจากสถิติแล้วเนี่ยพอแพ้ไปก่อนนะครับเนเธอร์แลนด์กลับมาได้สองเซตรวดเลยครับ ยี่สิบห้า สิบเอ็ด ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด นะครับก็นำ สองหนึ่ง พอนำ สองหนึ่ง เสร็จแล้วเนี่ยเหมือนไม่ยอมครับสวีเดนฮึดมีฮึดตีเสมอ สองสอง โอ้โห มีแต้มนะฮะมีแต้ม <laughs> มีแต้มเจอเนเธอร์แลนด์นะครับแล้วที่สำคัญครับ เซตสุดท้ายต้องบอกว่าเป็นเนเธอร์แลนด์ที่ทำได้ดีกว่าเอาชนะไป สิบห้าเก้า นะครับสรุปเนี่ยตีไปทั้งหมดนะครับเนเธอร์แลนด์ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด แต้มสวีเดน เก้าสิบสาม แต้มนะครับบล็อกเนี่ยบล็อกทางด้านของสวีเดน สิบเอ็ด ครั้งเนเธอร์แลนด์ สิบสอง นะครับ attack หกสิบห้าต่อห้าสิบเจ็ด แต่ว่าเอาจริงนะ error สวีเดน error ไป สามสิบสอง ครั้งเยอะไป นะครับเยอะเยอะมากเกินไปนะครับแต่ว่าทางด้านเนเธอร์แลนด์ error ก็เยอะเหมือนกัน ยี่สิบ ครั้งนะครับถือว่าเป็นอะไรที่โหดจัดนะครับ อ่ะอันนี้คือสถิติในในการเจอกันของเนเธอร์แลนด์กับสวีเดนส่วนรายรายผู้เล่นนะครับของสวีเดนเนี่ยที่ดีที่สุดเลยตบอยู่คนเดียวจริงๆขึ้นตบขึ้นตบขึ้นตบผมพูดได้อย่างเงี้ยเป็นอีกสามสิบทีอ่ะเพราะว่าฮาร์กเนี่ยนะครับหมายเลขสิบเนี่ย เอ่อสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบหกเซนติเมตรตบคนเดียวไปสามสิบเอ็ดแต้มทุกคนนะครับคือต้องบอกว่าโคตรโหด คือ โคตรแบบไม่รู้ใช้คำไหนมันโหดมากจริงแล้วมันขึ้นทีมันตายนะครับแล้วก็อายุแค่ยี่สิบหกปีนะครับเอ่อ attack point ยี่สิบเจ็ด บล็อกหนึ่งเสิร์ฟสามนะครับเป็นสามสิบเอ็ดคะแนนไม่มีอะไรให้ต้องสืบนะมันเก่งมากนะครับแล้วก็แอนนาฮาร์กคือมันมาทั้งสองฮาร์กเลยนะฮะเออมันเก่งจริงโคตรโหดเลยนะครับอีกคนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าไม่ได้สูงเท่านะสูงน้อยกว่าเยอะแต่ก็ยังทำไปถึงยี่สิบคะแนนด้วยกันเป็นอะไรที่เวอร์วังอลังการดาวล้านดวงเพชรยิบยับระยิบยับแวบวับแวววาวว่างั้นเถอะนะฮะ คือมันบ้ามากนะครับ ไม่รู้ใช้คำไหนแล้วดูเล่นอยู่แต่ว่าโอเคแหละเนเธอร์แลนด์เขาด้วยความที่เขา เจ๋งกว่าเขาก็เอาชนะไปได้นะครับ ลดความเครียดและเพิ่มการพักผ่อนที่เพียงพอบอกลาอาการเหน็บชาไปเลยครับใครที่ปวดข้อปวดเข่าและคอเลสเตอรอลสูงอยากที่จะดูแลสุขภาพลดความเสี่ยงเรื่องของหัวใจเบาหวานความดันวันนี้บอกได้เลยครับว่าตอบโจทย์สุดๆสุขภาพดีกับสุขไลท์นี่คือน้ำมันอะโวคาโดแท้และน้ำมันงาดำ plus กาบ้าล่ะครับจัดหนักจัดเต็มใครอยากดูแลสุขภาพแบบพักผ่อนเพียงพอตื่นมาแล้ว fresh และสามารถทำงานได้อย่างเต็มที่ตลอดทั้งวันกดที่ตะกร้าด้านล่างได้เลยนะครับ